บ้านนานุ่งถุงบาหาบกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยดังท้องตลาด ฟังวิทยุ เอ เอ็ม ไม่ได้ค่ะ
อึ้งทั้งวงการถอดรหัสความมหัศจรรย์ ต้นข้าว สุปรียา วันนี้ลุงใจดีมีเรื่องเล่าสนุกๆมาฝากกันครับ เป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนเวทีดนตรีสด ที่เราไม่รู้เลยว่าจะเจอกับช่วงเวลาสุดพิเศษแบบไหน แต่วันนั้นครับ วันนั้นมันกลายเป็นตำนานที่ต้องเล่าขานกันไปอีกนานเลยทีเดียว เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งครับ อายุแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นเอง ชื่อของเธอคือ น้องต้นข้าว สุปรียาครับผม หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของเธอมาบ้างแล้ว แต่เรื่องที่ลุงจะเล่าในวันนี้ คือเรื่องที่ทำเอาอึ้งกันทั้งวงการลูกทุ่งเลยครับ เป็นวินาทีที่เด็กสาวคนนี้ ปลุกบทเพลงอายุเกือบ สามสิบ ปี ให้กลับมามีชีวิตชีวา จนกลายเป็นไวรัลดังสนั่นในชั่วข้ามคืน พร้อมจะฟังกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เรื่องมันเกิดขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตคืนหนึ่งครับ ที่งานนมัสการถ้ำฤาษีเขางู อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรี บรรยากาศก็เป็นไปตามปกติ น้องต้นข้าวก็กำลังทำการแสดงอย่างสนุกสนาน แฟนคลับหน้าเวทีก็โยกย้ายส่ายสะโพกกันอย่างมีความสุข แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ มีคุณป้าแฟนคลับท่านหนึ่งครับ เดินตรงมาที่หน้าเวทีเลย และก็ยื่นคำขอที่ทำเอาหลายคนต้องหันมามอง คุณป้าท่านนั้นขอเพลง สาว เอ เอ็ม ครับ โอ้โห สาว เอ เอ็ม ครับทุกท่าน บทเพลงสุดคลาสสิกของราชินีลูกทุ่งตลอดกาล แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ จากอัลบั้มถอยห่างอีกนิด ที่วางแผงตั้งแต่ปีพศสองห้าสองหก ครับ ลุงคำนวณดูแล้ว เพลงนี้มีอายุก่อนน้องต้นข้าวเกิดหลายสิบปีเลยนะครับ เกือบเกือบสี่สิบปีได้ คำถามในใจของทุกคนตอนนั้นก็คือ เด็กอายุ สิบสาม เนี่ยนะ จะร้องเพลงนี้ได้ บรรยากาศบนเวทีเริ่มน่าลุ้นขึ้นมาทันทีเลยครับ น้องต้นข้าวรับคำขอมา แล้วก็ทำหน้าครุ่นคิดนิดนึง แล้วเธอก็หันไปหาผู้ชม พร้อมกับเอ่ยประโยคที่กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาครับ เธอบอกว่า มันร้องขึ้นยังไงนะคะ โอ้โห วินาทีนั้นทุกคนเงียบกริบเลยครับ ขนาดแม่วุ้นคุณแม่ของน้องต้นข้าวที่ยืนอยู่ข้างเวที ยังแอบใจหายวาบเลยครับ ในใจแม่วุ้นก็คิดว่า แหม เพลงโปรดของเรามีคนขอแล้ว แต่ลูกสาวจะร้องได้ไหมเนี่ย เพลงมันเก่ามากเลยนะ ทุกคนหน้าเวทีก็เริ่มมองหน้ากัน บางคนก็อมยิ้ม คิดว่าน้องต้นข้าวคงจะร้องไม่ได้จริง ๆ นั่นแหละครับ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ หลังจากที่น้องต้นข้าวทำทีเหมือนร้องไม่ได้ ทันใดนั้นเองครับ ดนตรีจากวงศรสุพรรณที่ backup อยู่ด้านหลังก็บรรเลงขึ้นมาอย่างน่าทึ่ง เป็น intro เพลงสาว เอ เอ็ม ที่เป๊ะทุกเม็ด และภาพที่ทุกคนได้เห็นต่อจากนั้นก็คือ เด็กสาววัย สิบสาม ปีคนนั้น น้องต้นข้าวสุปิยา กลับถ่ายทอดบทเพลงในตำนานออกมาด้วยน้ำเสียง และลีลาที่ไร้ที่ติอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เธอร้องเพลงนั้นได้แบบสบายๆ ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ เหมือนกับเพลงนี้เป็นเพลงของเธอเอง ความลังเลก่อนหน้านี้หายไปหมดเลยครับ กลายเป็นความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพที่สะกดคนดูทั้งเวที เสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวเลยครับ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ที่อยู่หน้าเวทีนี่คือถูกใจกันสุดๆ กรี๊ดดังกว่าวัยรุ่นอีกครับผม มันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากจริง ๆ ครับ การแสดงครั้งนั้นมันมีความหมายมากกว่าแค่ร้องเพลงได้นะครับ มันคือการสร้างสะพานเชื่อมวัฒนธรรมขึ้นมาอย่างน่ามหัศจรรย์ ในยุคที่เพลงใหม่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย การที่ศิลปินเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องต้นข้าว สามารถหยิบเพลงเก่าระดับตำนานมาชุบชีวิตใหม่ได้อย่างงดงาม มันได้ใจแฟนคลับรุ่นใหญ่ไปเต็มๆเลยครับ มันเหมือนการพิสูจน์ให้เห็นว่า ดนตรีดีๆ ไม่มีวันตาย และคนรุ่นใหม่ก็สามารถสืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไปได้ มีแฟนคลับท่านหนึ่งเคยพูดไว้น่าฟังมากครับ เขาบอกว่า ตั้งแต่ติดตามน้องต้นข้าวมา รู้สึกว่าน้องทำให้ลูกทุ่งไทยกลับมามีชีวิตชีวาอย่างมาก เช้าตื่นมาได้ฟังเพลงแรก สาว เอ เอ็ม เสียงใสเพราะมาก สุดยอด ลุงภูมิใจในตัวหนูมาก ต้นฉบับก็ร้องเพราะ ต้นข้าวหยิบเพลงนี้ขึ้นมาร้องในสไตล์ของน้องต้นข้าวไพเราะมากๆ เพลงนี้ในสมัยนั้นยังไม่มีช่องทางสื่อสารมากนัก นึกถึงวิทยุ เอ เอ็ม ขึ้นมาทันทีเลย เด็กอัศจรรย์ ต้นข้าวร้องเพลงไหนก็ดูน่ารัก ร้องเก่ง มีเสน่ห์ นี่แหละของจริง ไปที่ไหนแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ต่างไปให้กำลังใจน้องเยอะทุกที่ไม่แปลกเลย เก่งมากๆลูกสาว เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะครับ มันคือการปลุกหัวใจของวงการลูกทุ่งให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเลยครับ และสิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่งในตัวน้องต้นข้าว ไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะครับ แต่คือความเป็นมืออาชีพที่สวนทางกับอายุมากๆเลย บนเวทีเนี่ยครับเธอไม่ใช่เด็กอายุ สิบสาม นะครับ แต่เธอคือศิลปินเต็มตัวที่คุมเวทีอยู่หมัด สามารถพูดคุย เล่นมุกตลก มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆ คืนนั้นเนี่ยครับ ยอดคนดูไลฟ์สดจากทุกช่องทางรวมกัน คาดว่าจะเกือบจะแตะ หนึ่งแสน คนเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่พอลงจากเวทีปุ๊บ ความเป็นมืออาชีพนั้นก็จะถูกเก็บเข้าลิ้นชักไปก่อน กลายร่างเป็นเด็กสาววัย สิบสาม ที่น่ารัก สดใสและแสนซนทันทีเลยครับ และนี่ก็คือเสน่ห์อีกอย่างที่ทำให้แฟนคลับรักและเอ็นดูเธอมากๆ ลุงมีเรื่องฮาๆเบื้องหลังเวทีมาเล่าให้ฟังครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง แฟนคลับคนหนึ่งเดินตรงมาอย่างมุ่งมั่นเลย ทุกคนก็คิดว่า เอาแหละ มาขอถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวแน่เลย แต่อนิจจาครับ พี่แฟนคลับคนนั้นเดินผ่านน้องต้นข้าวไปเลย แล้วไปขอถ่ายรูปกับป้าแจม ทีมงานคนสนิทของน้องเขาแทน กลายเป็นเรื่องที่เอามาแซวกันจนถึงทุกวันนี้เลยครับ น้องต้นข้าวมักจะมีมุกตลกๆ มาสร้างเสียงเราะให้ทีมงานเสมอ อย่างการแซวป้าแจงว่า ต้นข้าวจะพักแล้วนะ คิดให้ดีๆ เดี๋ยวป้าจะไม่มีข้าวกินนะ หรือกฎเหล็กบนรถทัวร์ของเธอที่ว่า ถ้าหนูไม่ได้นอน ทุกคนก็จะต้องไม่ได้นอนนะคะ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเธอจะเหงา นี่แหละครับ คือความน่ารักสดใสเป็นธรรมชาติของเธอจริง ๆ บุคลิกขี้เล่นแบบนี้เอง ที่ทำให้ความเป็นมืออาชีพบนเวทียิ่งโดดเด่นขึ้นไปอีก เป็นเสน่ห์ที่จับใจแฟนคลับได้อย่างแท้จริงเลยครับ สุดท้ายนี้ครับ ปรากฏการณ์สาว เอ เอ็ม ที่น้องต้นข้าวสร้างขึ้นมาทำให้เราเห็นว่าเธอเป็นมากกว่านักร้องเสียงดีนะครับ เธอคือความหวัง คือศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลังทำหน้าที่สืบสานมรดกเพลงลูกทุ่งได้อย่างน่าชื่นชม การที่เด็กสาวคนหนึ่งสามารถปลุกเพลงเก่าอายุเกือบ สามสิบ ปี ให้กลับมามีชีวิตได้ขนาดนี้ มันคือเครื่องยืนยันว่า อนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งไทยยังคงสดใส และเต็มไปด้วยความหวังแน่นอนครับ และเรื่องราวของน้องต้นข้าวก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับ เพื่อให้พวกเขาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่ง ที่เรารักให้คงอยู่กับคนไทยไปอีกนานเท่านานครับ สำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากลุงใจดีก็มีเท่านี้แหละครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขและรอยยิ้มกลับไปนะครับ สวัสดีครับ และขอขอบคุณภาพสวยๆ จากเพจน้องต้นข้าว สุปรียา Official ครับ
กราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่น